สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้ผมบอสอินครับ bossin147 จะมารีวิวเกม Jurassic Park The Game ครับ เอ่อ ครั้งแรกนะที่ได้เล่นเกมใหม่ๆ ในคอมของผมนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเกมนี้มันจะเล่นได้นะ เอออย่าพูดเลยครับ ไหนๆก็ไปดูเลยครับ เพิ่งเล่น อาจจะเล่นไม่ดีเพราะเพิ่งเล่นนะครับ เอ่อ อะไรเนี่ยครับ ออกเมาส์แล้วกันครับขอให้เลือกใส่จอยหรืออะไรครับ โหลดไป Telltale Games Presents Acquisition with Universal เอ่อ คนที่อายุประมาณสิบประมาณสิบห้าสิบหกหรือสิบห้าสิบหกขึ้นไปนะครับ อาจเคยดูหนังเรื่องนี้ครับ เคยดูหนังนี้บ่อยแต่พวกที่อายุสิบขวบอาจจะไม่เคยนะครับ มันเป็นหนังที่เก่าพอๆกับเอออะไรอะ Planet of Apes อะครับ เออ ประมาณช่วงนั้นแหละมั้งใครวิ่งมานั่นอะ What the อ้าว ดูที่แผลเขาหน่อยนะครับ แต่ก็เล่นไม่เป็นครับ อะไรก็เลยวิ่งมาครับ หนึ่งที่อะไร อะไรครับเนี่ย สเปรย์อะไร เหนื่อย เหนื่อย What the อะไรครับมัน เฮ้ย เจอผีใช่ไหม เจอผีไหมเนี่ย เฮ้ย เหี้ย นั่นปะ นั่นวะลัดดาแรงวะปวก เหมือนปวกลัดดาแรงอ่ะ เฮ้ย เหี้ยก้อนหิน เหี้ยอะไรอ่ะ พ่อมึงเป็นไรแซกไอ้สัส เออ ไม่เฮ้ย เฮีย ลัดแรงไอ้สัตว์ วิ่งเข้ามาในลัดแรงซะแล้ว เอ้ย หลายตัวได้เฮียเอาใหญ่กว่าเดิมอีก ใช่เฮีย เฮียแล้วครับ เอาไงดีวะ เฮ้ย no เฮ้ย หน้าผา no จะรอดหรือไม่ รอดโอ้ ไม่ no อ่า no โอ้ยปางตายแล้วครับแขนก็โดนกัด ตก ตกหน้าผาอีกป๊าด เขาจะตายไหมเนี่ย เขาจะตายไหมครับ อะไรครับ ให้ดูนม อะไรครับเนี่ย ยังก็ยังไม่ตาย ตกมาแล้วสึก พี่พี่เป็นยูริป่ะครับพี่เป็นญาติกับยูริใน Modern Warfare สามป่ะครับเนี่ย ขาดนั้นฮะตกตึกไม่ตาย ตกตึกไม่ตายแต่โซฟตายเฉยเลยนะครับก็คงโดนระเบิดมั้ง นี่มันรถนี่ เฮีย จะหลบทันไหม Jurassic Park The Game อ้าว Episode วัน Intruder เกมเกมนี้เนาะจะเป็น ให้กดตามอะครับเนี่ยเกมนี้ ก่อนก่อนหน้านั้นวันหนึ่งมั้ง คุยอะไรกันนะครับ ส่อง มึงส่องอะไรอ่ะ น่าจะมีซับให้ผมนะครับเนี่ยผมจะฟังพอรู้เรื่องหน่อย นั่นมันเฮียอะไรกันอะ ใครไปทำอะไรบนบงธงหญ้าบงหญ้าอะไรนะ ในพงหญ้าวะนั่นอะ ในในพงหญ้า เฮ้ย ไม่มีเฮียเลย เอา โอ้แค่นกครับ What the คืออะไรอ่ะ ซูมไปดูนะ ดอกไม้ตรงนี้น่าจะไม่มีในโลกน่าจะเป็นเมื่อ ยุคจูราสสิกเก่าวะเก่ามั้งครับ ก็ชื่อพี่ผู้ชายก็ชื่อฮาร์ดิ้งหรือเปล่าครับเนี่ยนั่นหรือว่าเป็นยศเขา ห้องไหนวะนั่น นี่ห้องไหนอะ ไม่มีอะไร โอ้ยอีกเยอะยังมีเยอะ ถามตัวเหี้ยอะไรกันน่ะ ยังมองไม่จุใจครับ เป็นอาการอยากรู้อยากเห็น มันรอยเท้าไดโนเสาร์นี่ อืม รอยเท้าไดโนเสาร์ไปทางนี้อ่ะ มันตัวเหี้ยอะไรอ่ะ อ้าว หินชัดๆ รอยเท้ามาทางนี้นี่ รถใครวะ มาอยู่ไงแล้วนะ ทำไมพี่เขาอยากรู้อยากเห็นจังเลยเนี่ย มันก็ปลูกไปเต็มไปทั่วเลยครับเนี่ย อ๋อ เฮ้ย นี่มันอะไรวะ อ้าวเฮียสู้กันอีก กลับได้ละ ยืนนานแล้วกูเมื่อย ไปเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งมืดก่อน ไม่มีเวลาทำ คืนนี้เลยเหรอ คืนนี้แหละ ยังไม่พร้อมเลย ไม่เป็นไร มีถุง รีบไปกันเถอะ อะไรจะรอเขาอยู่ต่อไปเรายังไม่รู้ กูก็เพิ่งเล่นกัน เอาภาพฟอสซิลมาให้ดูกันเลย